ถ้าไม่อยากให้สื่อเรียกว่าบิ๊กอยากให้สื่อเรียกตำรวจว่าอะไรครับ
โจ๊กธรรมดาโจ๊กธรรมดา
ไม่เกี่ยวกับการเมืองไม่เกี่ยวกับศาสนานะ
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวค่ะไม่เกี่ยว
เกี่ยวกับตำรวจค่ะ
เกี่ยวกับตำรวจเนี่ยแหละค่ะ
อ๋อ
คอลเซ็นเตอร์กับเว็บพนันอะไรปราบยากกว่ากันครับ
ต้องเจอผมแน่นะต้องเจอผมแน่นะถ้าทำผิด
พี่โจจะเล่นการเมืองไหมเนี่ย
ยังยังยัง
อันนี้อันนี้
ยังไม่เกษียณเลย
ก็คิดถึงเรื่องการที่ตำรวจต้องทำงานเพื่อให้สังคมยอมรับเนี่ยคนคาดหวังให้ตำรวจมีความซื่อสัตย์มีความยุติธรรมเพราะฉะนั้นแล้วสวัสดิการต่างๆของตำรวจหรือการดูแลต่างๆมันต้องเพิ่มขึ้นกว่าที่เป็นอยู่
สวัสดีลูกสวัสดิการตำรวจ
ความยุติธรรม
สีขาวครับ
สีขาวเพราะว่าอยากให้ทุกอย่างโปร่งใสชัดเจนนะเป็นที่เชื่อถือเชื่อมั่นไว้วางใจของประชาชนกรณีเป็นการทำงานของตำรวจนะ
ต้องสีขาวครับอย่างที่บอกครับว่าถ้าปัจจุบันตำรวจเป็นสีขาวมิจฉาชีพหรือคนร้ายต่างๆที่จะเข้ามาทำลายสังคมเรามันก็จะไม่เกิดขึ้น
ปราบได้เหมือนกันต้องทำพร้อมกันปราบไม่ยากหรอกถ้าตั้งใจทำ
พอๆกัน
ปราบยากทั้งคู่ครับจากว่าทั้งคู่เนี่ยส่วนมากจะมีฐานปัจจุบันถ้าฐานอยู่ในในเมืองไทยเนี่ยผมเชื่อว่าคงถูกจับกุมแล้ว ปัจจุบันทั้งคู่เนี่ยถ้าศึกษาดีๆจะมีฐานหรือออฟฟิศที่เขาเรียกออฟฟิศอยู่อย่างประเทศเพื่อนบ้าน เรียกตามชั้นยศธรรมดาผู้กองสารวัตรหรือผู้การธรรมดาเนื่องจากว่าคนที่ดูอยู่ไม่ใช่แค่ประชาชน รวมถึงคนร้ายด้วย
ถ้าอย่างพี่จ๋อเองถ้าไม่เรียกบิ๊กจ๋ออยากให้เรียกว่าอะไรครับ
ผู้การจ๋อธรรมดาเนื่องจากว่ามันเป็น ตำแหน่งที่ทำให้คนร้ายรู้ว่าต้องต้องเจอผมแน่นะต้องเจอผมแน่นะถ้าทำผิด
อยากให้ใช้คำว่าอะไรคะ
โจ๊กธรรมดาโจ๊กธรรมดา
คู่ตลอดไป
อยู่คู่ไทย
เจริญก้าวหน้ารุ่งเรือง